วัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้บอกเลยว่ามาแบบจุกๆเลยนะคะ เริ่มต้นกันตั้งแต่ขับฟรีไปเลยนะคะ ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ ลูกค้าขารอเลย สาม เดือนค่อยมาจ่ายค่างวดนะ ไม่พอดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะ ที่สำคัญนะคะ ดาวสามารถผ่อนดาวได้แล้วนะ ตอนนี้ผ่อนดาวไปเลย หก เดือนไม่มีดอกเบี้ยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะในส่วนตัวรถที่จะมารีวิวกันนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์น่าใช้คันหนึ่งนะ คันนี้เป็นตัว Toyota นะคะ Toyota Yaris ปี สองพันสิบห้า นะคะ มาพร้อมกับราคาเปิดขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ ห้าหมื่น ต้นๆนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ตัวเงินดาวน์นะ ถ้าลูกค้าจะดาวน์นะคะ ลูกค้าก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีดาวน์ก็ได้ โอ้โห บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้ทำมาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลย เอาใจลูกค้าเลยนะคะ ที่อยากจะได้รถในช่วงนี้ อ่ะสำหรับตัวรายละเอียดตัวรถนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าคันนี้ได้มาเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ เป็นตัวไฟหลอดไส้แบบนี้เลยนะ ด้านล่างเนี่ยมีเบ้า มีเบ้าสำหรับใส่ไฟตัดหมอกให้ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใส่มานะ ไม่ได้ใส่มา อ่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ โฉมนี้เนี่ยบางคนเขาก็เรียกกันว่าโฉมหน้าปลาดุกนะ บางคนเรียกโฉมหน้ามังกรแล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าอยากจะเรียกกันนะ เห็นแบบไหนก็เรียกแบบนั้นเลยนะ ตัวโลโก้นะคะ ด้านหน้า Toyota เป็นวัสดุโครเมียมนะคะ คันนี้ได้เลขทะเบียน เจ็ดกไก่ชกเชอแปดเจ็ดแปดหนึ่ง ถัดมาเป็นในส่วนของตัวล้อ คันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะ เปลี่ยนล้อแม็กซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยางลูกค้าได้เป็นยาง Bridgestone ไปนะ คันนี้ได้เป็นรถปีสัปดาห์ที่ สามสิบสาม สัปดาห์ที่ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ บอกเลยว่าแค่ตัวยางก็คุ้มแล้วนะคะ ได้ยางใหม่ๆอย่างนี้ไปเลยนะ สวยๆนะคะ นี่ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่าง เห็นไหมเอ่ย นี่ ลักษณะตัวช่วงล่างก็เดิมๆนะ เดิมๆ เดิมๆมาเลยทั้งคันนะคะ นี่ ถัดขึ้นมานะคะ คันนี้เป็นตัว E จะได้ไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างแก้มไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะสักประมาณ แปดสิบ ได้นะ ฟิล์มน่าจะสัก แปดสิบ นะคะ คันนี้ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย สี่ บานนะคะ กระจกก็มาบานเดิมแท้นะคะ บานเดิมแท้จากตัว Toyota เลย อืม ทั้งสี่บานนะ บานเดิม นี่ แล้วก็มือเปิดคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สีเทาดำ อ่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคันนี้ อ่า นี่ ในส่วนของตัวคิ้วฝากระโปรงเขาจะเป็นสีเมทัลลิกนะคะ สีเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวดวงไฟเนี่ย ลักษณะดวงไฟเขาจะเป็นนี่ทรงเว้าๆแบบนี้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟเบรกทับทิมนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งคู่ สัญลักษณ์ตัว E อยู่ด้านนี้เลย สวยๆนะคะ เป็น เป็นอีโก้คาร์ที่น่าใช้คันหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับตัวยาริสนะคะ เพราะว่าตัวยาริสเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีโก้คาร์ที่มีตัวเครื่องสี่สูบนะ ขับไปไกลๆเนี่ยไม่ต้องจอดพักรถด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวคันนี้เนี่ย หนึ่งจุดสอง นะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะ นี่ ภายในกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ภายในเป็นสีดำแผงประตูสีดำนะคะ ลักษณะของตัวแผงประตูเนี่ยก็มีการ ตกแต่งนะ มีการตกแต่งเป็นเหมือน ตัวหนัง ลักษณะเป็นหนังเนาะด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือเปิดเป็นสีดำ ช่องใส่ขวดน้ำนะคะ มีให้ บานประตูบานพับต่างๆ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆ ก็มาเดิมๆนะ เดิมๆสวยๆ นี่ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะ ไม่มีรอยไขนะ ไม่มีรอยไขอยู่แบบเรียบๆแบบนี้เลย สวยงามนะ น่าใช้มาก อ่ะ ตัวเบาะคันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ เดินด้ายตะเข็บสีส้ม ลักษณะตัวเบาะก็ ยังใหม่อยู่นะ ยังใหม่อยู่ เป็นเบาะแบบปรับพับเลื่อนเองนะคะ อาจจะเห็นในกล้องเนี่ยอาจจะมีคราบสีขาว แต่เดี๋ยวทางเราจะมีการทำความสะอาดสปาตัวภายในภายนอกให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าหนึ่งคู่ บริเวณคอนโซลด้านบนเป็นสีดำ สีดำเลย อ่ะ เดี๋ยวดูเครื่องเสียงนะ ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยใส่แผ่นได้เล่นโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ตัวแอร์ลูกค้าได้เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้สี่ระดับด้วยกัน เกียร์ออโต้ขั้นบันได ฐานเกียร์เป็นเมทัลลิกแบบนี้นะ สวยๆ นี่มือเบรกสีดำ ด้านบนนะคะ ม่าน ตัวที่บังแดด ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะ อ่า ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะ สวยๆ เดี๋ยวเราดู เบาะนั่งด้านหลัง สำหรับตัวเบาะนั่งด้านหลังนะคะ ก็คันนี้มันเป็นแฮชแบ็กนะคะ แฮชแบ็กปรับพับตัวเบาะได้ เดี๋ยวจะปรับพับเบาะให้ลูกค้าชมกัน สักครู่เดียว อ่ะ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ พับปรับเบาะก็กดลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ลักษณะตัวเบาะหลังจากที่เรามีการพับปรับลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวดูมุมมองจากด้านหลังกันบ้าง ปึ๊บ นี่ มีชั้นสำหรับกั้นสัมภาระให้นะคะ แล้วเวลาเราปรับพับลงไปเนี่ยมันก็จะเรียบเสมอลงไปแบบนี้นะคะ ลักษณะในส่วนของอ่าเครื่องมือนะคะ พวกยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้อุปกรณ์เครื่องมือถุงมือแม่แรงมีให้ครบพร้อมเลยนะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้นะ โครงสร้างด้านหลังนะ อ่ามาแบบเดิมๆสวยๆมาแบบนี้เลย สีดำสีเทาดำบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ง่ายมากๆจริงๆ นี่ ขนาดไม่ล้าง สวยๆนะคะ ดูใหม่นะ ไม่เป็นฝุ่นเป็นรอยริ้วรอยก็ไม่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่จุดเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ชัดๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขนะ มาเดิมๆนะนี่ จุดเม็ดอาร์คกลมๆอยู่เลยนะคะ สวยๆนะรายละรายละเอียดในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายนะ ไม่มีรอยชนหนักจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนนะคันนี้การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูรายละเอียด ด้านฝากระโปรงกันนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นตัว สี่สูบนะคะ เป็นตัวสี่สูบ ลักษณะตัวห้องเครื่องเนี่ยมีการทำความสะอาดสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมนะ ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะ ลักษณะตัวเครื่องใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกของเหลวนะคะ อุปกรณ์ของเหลวต่างๆนะคะ ทางทีมช่างมีการดูแลให้ทางเรา support ให้ ภาษีพรบเปลี่ยนให้นะคะ เริ่มต้นที่เราเลยนะ แนวตะคงตะเข็บนะคะ นี่ คันหน้านะคะ คันหน้าตรงๆนะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาดูรถติดต่อหาหนูเล็กเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์เก้าสาม สามแปดเก้า สองแปดแปดแปด นะคะ เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์ด้วย แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก็ได้ด้วยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะ เดี๋ยวทำความสะอาดก็ออกมา สวยงามนะคะ น่าใช้ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะ อยู่ตำแหน่งเดิมๆ นี่ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยผ่อนสบายมากนะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลูกค้าผ่อน เอาเริ่ม เจ็ดสิบสอง งวดก่อน คันนี้ถ้าผ่อนแบบ เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ยก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะ หกพัน ปลายๆ แต่ถ้าลูกค้าผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดเนี่ย เผลอๆนะ อาจจะอยู่ที่ ห้าพัน ปลายๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาด่วนเลยขับฟรี โปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ด่วนๆนะคะ คันนี้เนี่ยสีเทาดำนะคะ ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่แจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็กคันนี้หนูเล็กแถมน้ำมันให้ไปเลย แถมน้ำมันให้ไปเลยเต็มถังนะคะ ไม่พอติดกล้องหน้าหลังให้ด้วยอ่านะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็ก และลูกค้าที่อยากจะได้คันนี้อย่าลืมโทรหาหนูเล็กด่วนเลย โปรโมชั่นดีๆ หนูเล็กมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ